อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตักบาตรเทโวนะคะ ที่วัดสระเศรษฐี ต้องออกมายืน
อ่ะ
ไม่เหลือช่างมัน น้อยหน่อย ว่าเราขยัน
ใส่ดอกไม้อ่ะ โอ้ ลืมใส่ดอกไม้ ลืมใส่ดอกไม้
เอาไปตั้งไว้ในครัวก่อน
หนูใส่มั้งลูก
เดี๋ยวรอใส่หลวงพี่ต้น
หนูใส่หลวงพี่ต้นคนเดียว
<laughs> ถ่ายแม่ก่อนไง
ใส่หลวงพี่คนเดียว
<laughs>
มาถ่ายของให้พระหน่อยแล้ว ถ่ายของหน่อยแล้วเนี่ย เต็มแล้ว
มาแล้ว <laughs> มาแล้วหลวงพี่อ่ะ
ข้างหลัง
ออกไปข้างหลัง
แค่ฉันเพลพอนะ ฉันเพล อาจารย์ก็ย้ำตลอดเลย ไปฉันเพลแล้วก็ไปลาหลวงพ่อขาว
อันนี้ใส่
อันนู้นใส่นู้น
นี่ได้มาเลยองค์สุดท้าย
ได้สองเลย
องค์สุดท้ายได้หมด
งั้นใส่นั่นแหละ ใส่ในย่ามหลวงพี่ ใส่ย่ามหลวงพี่
ญาติค่ะหลวงพี่
ค่ะ พี่ไก่ก็ตักบาตรเทโวนะคะ ที่วัดสระเศรษฐีที่เป็นวัดที่บ้านเกิดของพี่ไก่นะคะ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ